สวัสดีครับเช้าวันจันทร์นะครับ วันที่ 30 นะครับ เดือนกันยายนนะครับพ.ศ. 2567 นะครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องศรีกรุงชาแนลนะครับผม วันนี้นะครับผม ตอนเช้าๆนะครับ ก็จะพาเพื่อนๆนะครับ FC ทุกท่านเลยนะครับ ทั้ง FC ใหม่แล้วก็ FC เก่าเนาะนะครับ มาเลาะชมวิวนะครับแถวบ้านบูสูงเนาะ นะครับแถวบ้านบูสูงนะครับ วันนี้มาเลาะแถวบ้านบูสูงนะครับทุกท่าน ชมบรรยากาศสวยๆนะครับแล้วก็ท้องฟ้าสวยๆนะครับผม ชม ถนน โล่งๆนะครับผม วันนี้เลาะแถวบ้านบุสูงนะครับ แถวบ้านบุสูงไป บ้านโพนยางนะครับผมเนาะนะครับ <coughs> ก็จะเลี้ยวซ้ายนะครับเลี้ยวขวานะครับผมเนาะ เลี้ยวขวาออกเส้นนี้นะครับผมเนาะ นะครับ เข้าสู่ เส้นนี้จะไป ทางโรงพักนะครับ ตรงไปเลยนะครับผมเนาะ วันนี้บรรยากาศดีนะครับ ท้องฟ้าสวยวิวก็สวยนะครับผมเนาะ ใครเนาะยืนนะครับ <laughs> มองข้างหลังนึกว่า สาวสวยนะครับ <laughs> แต่มองข้างหน้านะครับ ไม่ใช่สาวนะครับ อายุประมาณ 40 กว่านะครับ 40 หรือ 50 ประมาณนี้นะครับ <laughs> ตัวเลข นึกว่าสาวเนาะ นะครับวันนี้นะครับผมเนาะวิวสวยนะครับทุ่งนาสวยนะครับข้าวเขียวงามมากเลยนะครับผมเนาะ <laughs> เส้นทางนี้เป็นเส้นทางลัดนะครับเส้นทางไป โรงพักนะครับเนาะนะครับไปโรงพักนะครับ อันนี้ไปทางลัดนะครับผมเนาะ นะครับ แต่ถนนก็ทำยังไม่เสร็จนะครับผมเนาะ ถนนยังเป็น คอนกรีตนะครับอีกครึ่งหนึ่งเป็น ถนนธรรมดานะครับ เห็นไหม เขายังทำไม่เสร็จนะครับ อีกครึ่งหนึ่งก็เป็นคอนกรีตอีกครึ่งหนึ่งเป็นถนนธรรมดานะครับ เห็นไหมดูข้างหน้าก็เป็นคอนกรีตนะครับ <laughs> สงสัยงบไม่พอนะครับ นี่เป็นคอนกรีตนะครับ เขาทำถนนอะไร แบบไหนไม่รู้นะครับ <laughs> โอ้บรรยากาศสวยมากเลยนะครับทุกท่านเนาะนะครับ ดีมากนะครับ ท้องฟ้าวันนี้แจ่มใสสดใสมากเลยนะครับเป็นสีฟ้าๆนะครับผมเนาะไม่มีฝนนะครับผมเนาะ นะครับแถวนี้ไม่มีฝนนะครับแถววังหินนะครับ แถววังหินศรีสะเกษไม่มีฝนแล้วนะครับผมเนาะ ไม่ตกมาหลายวันแล้วนะครับผมเนาะ นี่ครับที่ อันนี้เป็นโรงพักนะครับผมเนาะ เป็นโรงพักนะครับ อยู่ข้างหลังโรงพักนะครับนี่ข้างหลังโรงพัก บ้านหอพัก ของตำรวจนะครับผมเนาะ รถเรือรถอะไรก็จอดอยู่แถวนี้นะ เป็นหอพักนะครับ มีรถตำรวจด้วยนะครับผม ตำรวจก็มีแต่รูปหล่อๆนะครับ หล่อเท่มากเลยตำรวจเนาะ หน้าตาก็ดีนะครับ ได้เงิน เดือนเยอะนะครับตำรวจนะครับ ใครได้ผัวตำรวจก็ดีเลยครับ อันนี้ก็ ผ่านมาเป็นเส้นทางลัดนะครับ ก็จะ มาเข้าสู่ ถนนใหญ่นะครับ นี่คือถนนใหญ่นะครับผมเนาะ ถนนสาย ขุขันธ์นะครับ ไปศรีสะเกษนะครับ ขอบคุณนะครับผมขอบคุณ เพื่อนเพื่อน FC ทุกๆท่านเลยนะครับผมขอบคุณที่เข้ามาดูไลฟ์สดย้อนหลังนะครับไม่ว่าจะเป็นคลิปสั้นคลิปยาวนะครับขอบคุณทุกๆกำลังใจนะครับขอบคุณทุก love ทุกไลค์แล้วก็หัวใจทุกๆดวงนะครับผมเนาะ แล้วก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจได้ลงคลิปใหม่ๆอีกต่อๆไปนะครับ สำหรับวิดีโอคลิปนี้ผมก็จะลา ทุกท่านไปก่อน ขอให้ทุกท่านที่เข้ามาดู ไลฟ์สดย้อนหลังขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญนะครับคิดสิ่งไหนก็ขอให้สมมุ่งมั่นนะครับ ปรารถนานะครับ ในหน้าที่การงานขอให้ทุกท่านจงร่ำรวยสุขภาพร่างกายนะครับแข็งแรงกันทุกท่านอย่าเจ็บอย่าจนนะครับผมเนาะ วิดีโอคลิปนี้ก็ขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ